รัศมีแขเผยสาเหตุหย่าโจนาสสามีสวีเดน เจอปัญหานี้หลังใช้ชีวิตคู่มาได้4 ปี จูงมือเข้าพิธีแต่งงานอย่างอบอุ่นเรียบง่ายไปเมื่อหลายปีก่อน สำหรับความรักของดาราและพิธีกรชื่อดัง รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น กับสามีชาวสวีเดน โจนาส จากวันนั้นจนถึงวันนี้ชีวิตคู่ดำเนินมานานกว่า 4 ปีแล้ว แต่ดูเหมือนว่าความรักทางไกลจะเป็นปัญหาอย่างรุนแรง เมื่อล่าสุด รัศมีแขออกมาโพสต์ตัดพ้อคล้ายว่า ความรักสะดุด ถ้าจะทำงานแล้วอยู่ไกล แล้วมันเป็นปัญหามาก การเดินทางก็ไม่ได้ใกล้ๆ ไปทีก็ได้แค่ 5-7 วัน แล้วเราไม่ไหว เรายินดีจบความสัมพันธ์ แฮชแท็ก พร้อมหย่า พร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่า แฮชแท็ก ถ้ามันยากก็แค่แยกย้าย แฮชแท็ก วิถีคิงคอง ด้านแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กอดๆให้กำลังใจอย่างล้นหลาม